สวัสดีครับ ผมจะมาทำนายสี่ลัคนาราศี มีราศีกรกฎ ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศีกันย์ และลัคนาราศีตุล มีราศีไหนคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภ หรือแม้เป็นคู่ครองที่ดีมีความเหมาะสม ขอเชิญรับคำทำนายครับ
สวัสดีครับ ตามหลักโหราศาสตร์ทางด้านจักราศีซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูง ชาวราศีกรกฎมีราศีไหนคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภหรือแม้เป็นคู่ครองที่ดีมีความเหมาะสม เป็นเนื้อคู่ที่ดี มีราศีพฤษภอยู่ในเรือนลาภะคือสิ่งที่มาโดยฟรีๆโชคลาภแบบฟลุกฟลุกความสำเร็จลาภลอย มีราศีมังกรอยู่ในเรือนปัตตนิ หมายถึงเพศตรงข้าม คู่มั่น คนรัก สามีภรรยา โดยสรุปราศีพฤษภจะทำให้โชคดี มีโชคลาภจะซื้อลอตเตอรี่ให้ราศีพฤษภซื้อให้หรือจับให้จะนำพาโชคลาภมาให้ มีราศีมังกรอยู่ในภพปัตตนิ อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว ให้หาคนราศีมังกรสุดท้ายนี้ขอให้เอาศาสตร์นี้ไปใช้ ในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ให้มากที่สุด ขอให้ท่านโชคดี มีความก้าวหน้ากับชีวิต สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ตามหลักโหราศาสตร์ทางด้านจักราศีซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูง มีราศีไหนคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภหรือแม้เป็นคู่ครองที่ดีมีความเหมาะสม เป็นเนื้อคู่ที่ดี มีราศีเมถุนอยู่ในเรือนลาภะคือสิ่งที่มาโดยฟรีๆโชคลาภแบบฟลุกฟลุกความสำเร็จลาภลอย มีราศีกุมอยู่ในเรือนปัตตนิ หมายถึงเพศตรงข้าม คู่มั่น คนรัก สามีภรรยา โดยสรุปราศีเมถุนจะทำให้โชคดี มีโชคลาภจะซื้อลอตเตอรี่ให้ราศีเมถุน ซื้อให้หรือจับให้จะนำพาโชคลาภมาให้ มีราศีกุมอยู่ในภพปัตตนิ อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว ให้หาคนราศีกุม ขอให้เอาศาสตร์นี้ไปใช้ ในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ให้มากที่สุด สุดท้ายนี้ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญในทุกๆด้านครับ
สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ ตามหลักโหราศาสตร์ทางด้านจักราศีซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูง มีราศีไหนคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภหรือแม้เป็นคู่ครองที่ดีมีความเหมาะสม เป็นเนื้อคู่ที่ดี มีราศีกรกฎอยู่ในเรือนลาภะคือสิ่งที่มาโดยฟรีๆ โชคลาภแบบฟลุกๆ ความสำเร็จ ลาภลอย มีราศีมีนอยู่ในเรือนปัตตนิ หมายถึงเพศตรงข้าม คู่มั่นคนรัก สามีภรรยา โดยสรุปราศีกรกฎจะทำให้โชคดี มีโชคลาภ จะซื้อลอตเตอรี่ให้ราศีกรกฎ ซื้อให้หรือจับให้ จะนำพาโชคลาภมาให้ มีราศีมีน อยู่ในภพปัตตนิ อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว ให้หาคนราศีมีน ขอให้เอาศาสตร์นี้ไปใช้ ในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ให้มากที่สุด ขอให้โชคดีทุกท่าน
สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลตามหลักโหราศาสตร์ทางด้านจักราศีซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูง มีราศีไหนคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภหรือแม้เป็นคู่ครองที่ดีมีความเหมาะสม เป็นเนื้อคู่ที่ดี มีราศีสิงห์อยู่ในเรือนลาภะคือสิ่งที่มาโดยฟรีๆโชคลาภแบบฟลุกๆความสำเร็จลาภลอย มีราศีเมษอยู่ในเรือนปัตตนิหมายถึงเพศตรงข้ามคู่มั่นคนรักสามีภรรยาโดยสรุปราศีสิงห์จะทำให้โชคดี มีโชคลาภ จะซื้อลอตเตอรี่ให้ราศีสิงห์ ซื้อให้หรือจับให้จะนำพาโชคลาภมาให้ มีราศีเมษอยู่ในภพปัตตนิ อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว ให้หาคนราศีเมษขอให้เอาศาสตร์นี้ไปใช้ ในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ให้มากที่สุด ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีทุกๆท่าน